สวัสดีครับ เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาพบเพื่อนๆกันอีกแล้วครับผมวันนี้ครับ สิบเก้า เมษายนครับวันอังคารแบบนี้ แน่นอนว่าเลขเด็ดฮานอยทั้งสามรอบเตรียมพร้อมพร้อมเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเลขเด็ดที่นำมาฝากกันนะครับจะเป็นในส่วนของรัฐบาลไทยครับเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมเตรียมตัวที่จะไปรอลุ้นกันในวันที่สองพฤษภาคมนะครับแล้วก็ตามด้วยฮานอยทั้งสามรอบแต่จะมีเลขเด็ดตัวไหนที่นำมาฝากกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่เลขเด็ดเลขแรกกันก่อนเลยกับเลขเด็ดเลขนี้ครับที่นี้ที่แรกเลยเลขเด็ดเลขปฏิทินจีนงวดวันที่สองพฤษภาคมนี้ครับมาทั้งเลขสามตัวแล้วก็เลขสองตัวเลย สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ สาม สี่ เก้า สอง เจ็ด สอง สาม สอง เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ สอง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สาม เก้าครับผมใครสนใจเลขปฏิทินจีนแบบนี้จัดกันได้ครับผม ไปกันต่อที่เลขเด็ดเลขนี้ครับมาก่อนใครเลขเด็ดดุยพลันครับฟันแนวทางรัฐบาลไทยกันเลขอั้นจัดไปทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวเลย เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง แล้วก็เก้า ห้าครับใครสนใจไปจัดกันได้นะ ไปกันต่อที่เลขเด็ดฮานอยพิเศษ สิบเจ็ดนาฬิกาเน้นสองรองแปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด แล้วก็เก้า แปด ต่อกันที่เลขเด็ดฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกาเน้นศูนย์รองเจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด แล้วก็ห้า เจ็ด ปิดท้ายกันที่ฮานอย วี ไอ พี สิบเก้านาฬิกาเน้นหนึ่งรองหก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก สาม หก สี่ หก แล้วก็เจ็ด หกนะครับนี่คือเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับผมทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยทั้งสามรอบใครสนใจเลขเด็ดตัวไหนวันนี้จัดกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ